มา
อ่าไม่ใช่ อ่ะมามานั่งมานั่งกับพ่อกับแม่
นะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันแม่ลูกๆหลานๆ จะมาขอพรจากแม่ และในที่นี้ขอให้ แม่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกและหลาน ขอให้แม่มีความสุขตลอดปีนี้และตลอดไปด้วยเถิดและกรรมใดที่ลูกหลานได้เคยล่วงเกินแม่ ด้วยกาย วาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังขอให้แม่ได้อโหสิกรรมให้ลูกและหลานเพื่อไม่ให้ ลูกหลานติดขัดเรื่องใดๆต่อไปในชีวิตด้วยเถิดสาธุ
ข
ขอให้ครอบครัวมีความสุข เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ
อ่ะคนกราบยายคนกราบยาย มาล้างเท้ายาย
ต่อนะครับ
ขออโหสิกรรมนะแม่นะ แม่พูดอโหสิกรรมให้หนูด้วย
ขอที่กรรมให้นะจ๊ะ
แม่ ตาคุณของพ่อล้างเท้ายาย ลูกลูกลูก ลูก
มีความสุขนะจ๊ะ ขอให้ครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเฮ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 งปังปัง
เรียบร้อย ทีนี้แหละไม่บาดเจ็บแล้ว ทำอะไรยังไม่บาดเจ็บแล้ว